อ่ะสวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆท่านนะครับผมเพชรเจ้าสัวนะครับพัชรพีอธิพิพัฒน์กุลนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทานเอโดซีนะครับที่ถูกต้องนะครับเอโดซีของเราเนี่ยนะครับสามารถใช้ได้นะครับสองรูปแบบนะฮะก็คือการดื่มเข้าไปนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือการพ่นภายนอกนะครับซึ่งวิธีการทานเอโดซีเนี่ยนะครับของเราเนี่ยจะทานง่ายมากเลยเพราะต้องทานคู่กับน้ำถูกไหมครับฉะนั้นแปลว่าเราก็ต้องเตรียมแก้วเปล่าๆของเราเนี่ยนะครับมาหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็หยดเอโดซีเข้าไปนะครับซึ่งเอโดซีเนี่ยนะครับจะต้องทานมื้อละแปดถึงสิบหยดนะครับแต่ในการเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะเริ่มที่ห้าหยดก่อนก็ได้นะครับอ่ะเรามานับแบบนี้นะครับนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช้เพียงแค่นี้เองนะครับในแต่ละมื้อนะครับทานเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับแล้วเราก็เทน้ำตามเข้าไปแบบนี้นะครับปริมาณน้ำเนี่ยอันนี้เราแล้วแต่เราชอบรสชาตินะครับเพราะเอโดซีจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนะครับเพราะว่ามีกรดอะมิโนด้วยฉะนั้นถ้าเกิดท่านนะครับไม่ชอบรสชาติเปรี้ยวสามารถใส่น้ำได้มากกว่านี้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่กินชอบรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใส่น้ำน้อยได้นะครับและวิธีการเนี่ยง่ายๆนะครับที่เหลือหลังจากนี้เราก็ดื่มลงไปครับ รสชาติดีนะฮะทานแล้วชุ่มคอเสริมสร้างพลังงานนะครับเสริมสร้างนะครับเซลล์ต่างๆในร่างกายเรานะครับจากเอโดซีเห็นไหมครับวิธีการทานง่ายๆแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วจะต้องทานมื้อละสิบหยดนะครับแปดถึงสิบหยดนะครับอันนี้ก็คือเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะถึงจะทานห้าหยดในช่วง สองสาม วันแรกนะครับส่วนวิธีการที่สองนะครับวิธีการที่สองเนี่ยสำหรับท่านที่มีปัญหานะครับในเรื่องของภายนอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวนะครับเรื่องผมเรื่องร่างกายหรือแม้กระทั่งเรื่องแผลนะครับเราสามารถนะครับใช้เอโดซีเนี่ยนะครับใส่ในขวดสเปรย์แบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งขวดสเปรย์แบบนี้จริงๆหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับวิธีการก็คือเราก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับพอใส่น้ำเข้าไปเสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับ เราก็หยดเอโดซีครับนะฮะตามเข้าไปนะครับถ้าใช้กับผิวหน้าใช้สามหยดนะครับผมแต่ถ้าเกิดใช้กับตัวเราเนี่ยนะครับสามารถใช้ได้ถึงห้าหยดเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผลเรื่องผมเรื่องผิวนะครับสามารถใช้แบบนี้ได้นะครับใส่ไปแล้วก็เขย่าสักนิดนึงนะครับและที่เหลือก็เอาไว้พ่นแบบนี้ครับนะฮะพ่นให้เป็นละอองนะครับสามารถเพิ่มความสดชื่นนะครับให้กับร่างกายได้นะครับแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องผิวนะฮะเรื่องแผลนะครับเรื่องผมเนี่ยเราสามารถใช้แบบนี้พ่นได้นะครับอันนี้คือวิธีการทานและก็การใช้เอโดซีภายนอกของเรานะครับทั้งสองวิธีนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับผมเพชรเจ้าสัวนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับเท่านี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันนะฮะกับเรื่องราวต่างๆของเอโดซีสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม